นะครับ ET หัวฉีดธรรมดา ลูกสูบไดเร็ค 14 แรง ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครสนใจอัปเกรดนะครับ บ้านโคกสายตำบลเมืองเตาครับ เดี๋ยวเดินหอบให้ดู ยังไม่หอบไหม โอ้ย โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตั้งหัวฉีดสูงขึ้นนี่ สักนิดก็โอเคครับ